อ่าเด็กๆเต้นได้เลยนะคะเต้นกันไม่ต้องมีการเคลื่อนไหวด้วยกัน อ่า เก่งมากโอ้โหเข้าดีได้สวยจังเลยยกไปเลยจ้า ยกไปเลย
โบกมือ มาเด็กๆโบกมือเลยค่ะอ่ะทำไมไม่ติดพี่ โหลหนึ่งสอง โหลหนึ่งสองโบกมือเลยค่ะลูกเต้นตามเลยค่ะ
อ่ะมาโยกมาโยก พิมพ์ใจเต้นสิลูกพิมพ์ใจ ขอบคุณค่ะปรบมือ
อ่าวันนี้เด็กๆทราบไหมเนี่ยข้างหน้าครูจิ๋วคืออะไรคะลูก คืออะไรเอ่ยเขาเรียกว่าอะไรคะ เคาน์เตอร์อะไรคะ ใครตอบได้ ไม่ใช่ค่ะเคาน์เตอร์เอาเคาน์เตอร์หมอสะอาดนะคะ เรียกให้ถูกนะคะ
เคาน์เตอร์บอก
เคาน์เตอร์หมอสะอาดพูดตามคุณครูสิลูกเคาน์เตอร์ หมอสะอาด เคาน์เตอร์หมอสะอาดคืออะไรนะเด็กๆทราบไหมคะ ทราบหรือเปล่า คือการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางนะคะ
ใช่ค่ะใช่ ซึ่งก็โรงเรียนเราก็ได้ทำมานะคะพี่จิ๋ว
ค่ะ
อ่ะพูดถึงผอโครงเอ่อกิจกรรมที่ที่ผอจะดำเนินการมีอะไรบ้างคะ
ก็ท่านผอก็จะ ที่โรงอาหารเราก็จะมีการแยกเศษอาหาร
ใช่ค่ะ
แยกถาดใช่ไหมคะแล้วก็อะไรอีกคะช้อน
ค่ะ
แล้วก็ส้อม
อ่า
ใช่ไหมลูก แล้วก็มีเพลงอะไรอีกนะ ก่อนเราแยกเศษอาหาร แล้วก็มีเพลง ประกอบด้วยใช่ไหมคะเด็กๆร้องได้ไหมคะ
ใช่
ร้องได้แล้วเด็กๆเก่ง
ลองได้
เพราะว่าเด็กๆฟังทุกวัน แล้วทำเป็นประจำทุกวัน เด็กๆต้องเก่งอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็รวมถึงเป็นการปลูกฝังนะคะให้เด็กๆนะคะได้ทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะเพราะว่าเราทำกันมาก็ตั้งแต่ต้นปี ใช่ไหมตอนนี้ก็สิ้นปีแล้วนะคะก็กิจกรรมก็ดำเนินการไปอย่างดีเลยนะคะยังไงก็ฝากให้ทุกคนนะคะตั้งใจทำกิจกรรมและโครงการดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะ
แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ เพราะว่าโครงการหมอสะอาดเนี่ยก้าวไกลไประดับประเทศเลยนะคะ
ไปถึงไหนคะ
ก็ระดับประเทศเพราะว่าท่านผอไปได้รางวัลมาค่ะของปี หกสี่ และปีหกห้า
ค่ะ
World of Smile
ค่ะ
Award นะคะ
ก็คือเป็นรางวัลเพื่อโลกยิ้ม ใช่ไหมคะคุณจิ๋ว
ใช่ค่ะ แล้วก็
แล้วก็กำลังจะรับรางวัลใหม่แล้วด้วยนะคะ
แล้วก็ผอเรานะคะ วันที่ สิบหก ธันวาที่ผ่านมาที่ ที่ สิบหก ธันวานะคะ ก็จะได้ผู้นำจิตอาสาคุณค่าของแผ่นดินนะคะ ขอตบมือให้ท่านผอเราหน่อยค่ะลูก
อย่างอย่างไทยรัฐธันวานะคะ
ค่ะไทยรัฐธันวานะคะ
แต่ก็เตรียมตัวนะคะ
เตรียมตัวแล้วเห็นไหม
ค่ะ ค่ะเรียนหัวหน้าฝ่ายทั้งสี่ฝ่ายนะคะ แล้วก็สวัสดีครูบุคลากรทุกท่าน และสวัสดีเพื่อนๆช้างทุกคนค่ะ ค่ะก็สั้นๆเนาะทุกอย่างที่สาระสำคัญต่างๆหัวหน้าโครงการแล้วก็ที่ที่มอบหมายด่วนตอนเช้าเนาะก็แจ้งให้ทราบนะคะ จากที่เราเดินเดินกันมาตั้งแต่แรกเนาะ จนถึงวันนี้ก็ต้องขอพูดสั้นๆเลยนะคะ ไม่พูดอะไรเยอะว่าขอขอบคุณคณะครูบุคลากรนะคะ ตลอดจนผู้ปกครองแล้วก็ผู้บริหารเทศบาลด้วยนะคะ ถึงแม้ท่านจะไม่ได้ลงมาดูก็ตามนะคะท่านนายกอดิเทพนะคะจริยเวชวัฒนาผอ.ก็ได้ประสานงานกับทางหน้าห้องคือน้องอาร์ตตลอดเวลาในการดำเนินการอะไรต่างๆ ที่จะต้องมีการออกนอกพื้นที่หรืออะไรต่างๆ ก็ได้รับการแนะนำ ให้ทำตามระเบียบที่ถูกต้องไปได้ก็ไปไปไม่ได้ก็ออกไปเองอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็แจ้งให้คุณทราบเรารับรู้รับทราบกันทั้งนั้นนะคะ และที่สำคัญที่จะต้อง กราบนมัสการขอบพระคุณก็คือพระอาจารย์สุโชตินะคะถึงแม้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาผอ.ก็ต้องขออภัยผอ.บอกว่าจะไปทำหน้าที่ไปประชุมแทนแต่ผอ.ไม่สามารถไปได้จริงๆเนื่องจากติดภารกิจสำคัญของครอบครัวนะคะแต่ก็ประสานงานกับท่านนะคะกราบนมัสการอนุญาตกับท่านและท่านก็รับทราบนะคะก็เมตตา นะคะเบื้องต้นและที่จะลืมไม่ได้ก็คือ นะคะหลวงปู่ของเราเจ้าวัดวัดคีรีพนารามที่ใช้สถานที่ในบางช่วงหนึ่งนะคะที่เราได้ไปจัดกิจกรรมและก็พระครูประทีปวรวัฒน์ที่วัดเกาะแก้วคลองหลวงตลอดจนพระครูโบราณพิทักษ์นะคะเจ้าอาวาสนะคะเจ้าคณะจังหวัดเจ้าอาวาสวัดลุ่มมหาชัยชุมพลพระอารามหลวงที่เป็นสถานที่ให้เราได้ไปจัดกิจกรรมนะคะในส่วนต่างๆเหล่านี้เป็นส่วนประกอบทั้งหมดนะคะและที่สำคัญไม่ใช่ที่ตัวผอ.คนเดียวนะคะทุกคนมีส่วนร่วมนะคะรวมทั้งผู้บริหารแล้วก็ทุกๆภาคส่วนเลยที่สนับสนุนเรานะคะก็ต้องขอให้คุณครูทุกคนนะคะได้ ดำเนินการโครงการนี้ต่อไปนะคะเรารักษาสิ่งต่างๆที่ดีอยู่แล้วให้ดีไว้ นะคะยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็ อะไรก็ตามที่เป็นข้อผิดพลาดก็ขอให้แก้ไขปรับปรุงแล้วก็ช่วยกันพัฒนาขึ้นมานะคะโดยเฉพาะลูกๆของเราเนี่ยน่ารักทุกคนนะคะที่ผอ.สัมผัสได้และสิ่งดีๆต่างๆจะไหลเข้ามาในโรงเรียนเราอีกมากมายนะคะขอฝากคุณครูไว้ตรงนี้นะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ขอให้จัดการเรียนการสอนนะคะตามปกตินะคะ
เราจะทำท่าการสามภาษาโอเคไหมคะ เอาเดี๋ยวให้ขวัญเป็นภาษาจีนนะคะอันนี้ขวัญเป็นภาษาไทยแล้วเราเป็นภาษาอังกฤษโอเคเดี๋ยวช่วยกันนะคะสี่คนอ่ะภาษาแรกก่อนภาษาแรกก่อนเริ่มเลย หมอสะอาด
ท่าไหนคะหมอสะอา
อ่ะพูดด้วยพร้อมกันหมอสะอาด
ด
คิดดี ทำดี สามัคคี อ่าแล้วก็แล้วภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษทำยังไงคะภาษาอังกฤษทำยังไง เพียว เพียว water good thing good do unity อ่าแล้วภาษาจีนภาษาจีนทำยังไง อ่าขอเสียงปรบมือให้กับคณะตัวแทนโรงเรียนเราอ่ะเก่งมากลูกไป
ขยะมากมี มัวเก็บอย่างนี้ทุกวันก็คงไม่ไหว ทั้งเน่าทั้งเหม็นแถมนอนยังขึ้นใช่ไหม ถ้ คุณยังใช้ถุงดำเดี๋ยวมันไม่ดี ตัวฉันก็เก็บ เก็บอยู่อย่างนี้จนชินคุณรู้บ้างไหม ขยะชิ้นนี้ชิ้นไหนก็รวมกันไว้ กองกองกันไว้และนำไปขายอยู่ดี ลองมาเปลี่ยนค่านิยมและความคิดเปลี่ยนโลกเราให้สวยงาม เปลี่ยนยังไงคุณเป็นใครหนูไม่รู้จัก เราทุกคนร่วมกันเราคือหมอสะอาดรวมใจ ทำงานแล้วก็รับใช้ดูแลใส่ใจแล้วก็เก็บรักษา หมอสะอาดมาแล้วพร้อมจะก้าวเดินไปข้างหน้า แยกขยะกันนะเพื่อโลกของเรา จำชื่อนี้หมอสะอาด เหมือนหมอรักษา ดูแลคนไข้รักษาคนไข้ใช่ไหม แค่ตั้งเคาน์เตอร์เอากะละมังวางไว้ คัดเลือกอันไหนชิ้นไหนให้ลงตามนี้ เคลียร์ขยะให้ลงจุดที่เตรียมไว้เศษเศษขยะก็ทิ้งไป เก็บแล้วแยกให้ดีมันจะได้ไม่เกลื่อน เยาวชนรู้จักและชุมชน
แล้วเราก็จะทำโครงการแบบนี้ทุกอาทิตย์ใช่ไหมคะทบทวนนะคะ
ไปตลอดเลยค่ะใช่ค่ะทบทวนกันไปนะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการแล้วก็ขอบคุณคณะครูแล้วก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะที่ได้มาทบทวนกิจกรรมโครงการดีๆแบบนี้นะคะก็ ขอเสียงปรบมือให้เลยอีกหนึ่งรอบเก่งมากอ่ะหลังจากนี้เราก็จะแยกย้ายกันเข้าห้องเรียน
หมอสะอาด